กี่โมงกี่ยามเราก็พร้อมไปรีวิวครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่หน้าบ้านของลูกค้านะครับพี่แบงค์นะครับที่อำเภอบ้านค่ายนะครับจังหวัดระยองครับ
ค่ะ นี
หลังนี้ฟังก์ชัน
่ ครบ
ฮะฮะกี่นอนกี่น้ำครับ
สามนอนสามน้ำค่ะ
หลังนี้สไตล์อะไรน้องนัทสไตล์
เป็นสไตล์ contemporary ค่ะ
อีกแล้วครับท่าน contemporary แต่ละอย่างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันหลังคานี้ก็เป็น Extra เลยรุ่นท็อปสุดของ เอส ซี จี นะฮะแล้วก็เลือกกระเบื้องหินกาบสวยๆแบบนี้เป็นแบบจิ๊กซอว์แล้วก็มีการเพิ่มเติมอีกหลายอย่างแม้กระทั่งตัวกระจกยูโรโปรไฟล์สี Aztec Grey ทั้งหลังนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันฮะข้างในครับไปเริ่มตั้งแต่ฟังก์ชันแรกเลยครับที่ทุกคนจะได้เห็นพอเวลาเดินเข้ามาทางบ้านเนาะอันนี้ไม่ได้เข้าหน้าบ้านตรงๆเนาะเข้าทางด้านข้างเหมือนกันแล้วก็
อืม อืม ว้าว ค่ะ หมานั่งหน้าบ้านค่ะ
สวยๆแบบนี้เลยกุด้วยกระเบื้องทั้งหมดนะครับแล้วก็มีคิ้วสแตนเลสสวยๆสีทองทองอย่างเงี้ย
ว้าว
ช่วยเพิ่มให้บ้านฮัลลูฮัลลาให้รู้สึกว่าตรงนี้โอ้โหน่านั่งน่าพักอาศัยเย็นมากสบายมากเลยครับไปเปิดไปดูข้างในกันดีกว่าอยากพาชมแล้วสามสี่ฮึดซื้อตรงนี้เนี่ยครับลูกค้าบอกเลยนะว่าจะเป็นส่วนพักผ่อนส่วนนั่งเล่นที่ไม่มีแอร์
อื
เพราะอะไรเพราะการออกแบบของเราลมโฟจากด้านทิศใต้แล้วลมเข้ามาแล้วมันเย็นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องติดแอร์เลยสำหรับห้องโถงห้องนี้ครับ
ม สุดยอดมากค่ะ ประหยัดไฟด้วย
ตัวพื้นตัวพื้นเป็นวัสดุอะไรครับน้องนัทตัวนี้
เป็นกระเบื้อง เอส พี ซี ค่ะ
เป็นลายก้างปลานะทุกคนลายแบบนี้ปูยากนะแล้วพอเวลาออกมาแล้วมันจะสวยอย่างเงี้ยโอ้โหส่วนเพิ่มเติมก็จะสูงหน่อยแต่รับรองว่าคุ้มและสวยมากๆครับทุกคน
ค่ะ
และตัวฝ้าหลุมอันนี้ก็คือว่าเชื่อมหลุมเป็นหลุมเดียวไปเลยใหญ่ๆอลังการแบบนี้ไปเลยครับ
สวยมาก
สวยมากไปห้องครัวครับห้องนี้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนาะมันดูลงตัวเนาะ
อืมใช่ค่ะ
พอเวลามันดูแล้วมันดูแบบมินิมอลน่ารักแม้กระทั่งไอ้ผ้าตรงนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าใช้ทำอะไรปกติไม่ค่อยได้ทำครัวไงแต่ดูแล้วน่ารักอ่ะ
นี่
ห้องเนี้ยเขาบอกว่าพี่แบงค์บอกว่าไว้ให้ลูกไว้เล่นของเล่นเนาะ
อ
แล้วก็ไว้แบืบว่าอ่านหนังสือไว้ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยต่อไปครับก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนเนาะห้องเนี้ยยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์เพราะว่าเผื่อลูกโตในอนาคตตอนนี้ครับพี่แบงค์กับลูกก็ยังแบบว่าอยู่ห้องเดียวกันอยู่เนาะแต่เดี๋ยวพอเวลาน้องโตขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวของน้องเขาแหละไปเราไปชมห้องข้างในกันครับ
ม อืม อืม ไปค่ะ
อันนี้ก็คือห้องนี้สามารถอยู่ได้แบบฟังก์ชันครบๆเลยทุกคนสังเกตไหมทำไมตรงนี้ไม่มีแบบว่าดาวไลท์ไม่มีแสงตรงนี้ตรงนี้จะดูมืดๆหน่อยอ่ะน้องนัทลองเดาสิ
เพราะว่าเขาจะวางเตียงหรือเปล่าคะ
เพราะอะไร แอบได้ยินข้อสอบมาก่อนไหมเนี่ย
นิดนึงค่ะนิดนึง
<laughs> ตรงนี้ครับลูกค้าตัดสินใจว่าจะวางเตียงวางเฟอร์นิเจอร์แบบอย่างเงี้ยไม่อยากให้แสงแยงตาลูกพอเวลาลูกอยากนอนพักผ่อนเต็มๆอะไรเงี้ยครับก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นเลยเนาะแบบว่าสามารถพักผ่อนได้โดยที่แบบว่าตอนกลางคืนแสงก็ไม่แยงตา
อื ม อืม
ต่อไปครับทุกคนครับ ห้อง master bedroom ห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้แล้ว เป็นยังไงฮะ
ว้าว
น้องนัท
กว้างมากค่ะพี่มอส
กว้างมาก อันนี้วางเฟอร์นิเจอร์จริงแล้วด้วยนะ สบายๆเลยหลังนี้นะครับ แล้วก็ห้องน้ำในตัวอีกแล้วครับท่าน ห้องนี้ก็จะใหญ่หน่อยเพราะว่าเป็น master bedroom นะครับ
ค่ะ
ไปไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ดูแล้วมันก็แบบร่มรื่นเนาะ มันก็ให้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็อันนี้ก็มีกุยเชิง มีการติดโมเสกสีทองอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นการตกแต่งทำให้รู้สึกหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีฉากกั้นอาบน้ำพร้อมที่วางสบู่อะไรครบครันเลย หลังนี้เนี่ยสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวดูชมกัน เอาละทุกคนครับ วันนี้เราก็พารีวิวจนครบแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะฮะน้องนัทครับผมกับบ้านสไตล์
ค่ะ Contemporary ค่ะ
ที่
ที่บ้านค่ายหนึ่งค่ะ
ครับผมโดยบริษัท
KR แปดแปดแปด ค่ะ
อ่าใครที่อยากจะดูบ้านรีวิวสวยๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็ให้กำลังใจกับทางทีมงาน KR แปดแปดแปด ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้บ้านสไตล์นี้สอบถาม inbox กันมาได้นะ ว่าราคาเท่าไหร่เป็นยังไงอะไรไง รับรองว่าสวยและถูกใจทุกท่านแน่นอนครับ